สุตมา อมฺเห อุตตโม มีกี่บทครับ สองบทเหมือนเดิมอ่ะ อมฺเห ติ เอกังปะทัง อุตตโมติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิตาสุตันติทัตตพังอมฺเห ติเอกังปะทังอุตตโมติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิตังสุตันติทัตตพังอมฺเห ติเอกังปะทังอุตตโมติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาควเสนาทวิปัทมิตาสุตันติทัตตพังอมฺเห คันเมื่อ อัมหาศัพท์ ตุริยาธิกรเนอันมีความหมายเสมอกับด้วยกิริยาปยุชฌมาเนปิถูกประกอบอยู่ก็ดีอปยุชฌมาเนปิไม่ถูกประกอบอยู่ก็ดี อุตตโม ปุริโส อันว่าอุตตมบุรุษโหติย่อมลงอมฺเห คันเมื่ออัมหะศัพท์ตุริยาธิกรเนอันมีความหมายเสมอกับด้วยกิริยาปยุชฌมาเนปิถูกประกอบอยู่ก็ดีอปยุชฌมาเนปิไม่ถูกประกอบอยู่ก็ดี อุตตโมปุริโส อันว่าอุตตมบุรุษโหติย่อมลง เพราะนั้น ได้แนว ของสูตรที่แล้ว มันก็ไม่ยากครับ ไม่ยากนะ อ่ะแปลครับอมฺเห คันเมื่ออัมหาสาบตุรยาธิกรเนอันมีอัตเหมือนกับกิริยาปยุชฌามาเนปิถูกประกอบอยู่ก็ดีอปยุชฌามาเนปิไม่ถูกประกอบอยู่ก็ดีอุตตมปุริโสอันว่าอุตตมบุรุษโหติ ย่อมลงสูตรนี้ มีสองบทเป็นวิภัตติวิธิสูตร มีเพิ่มอะไรไหมก็ไม่มีนะ ดูของอาจารย์ไหน แต่ว่าก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นี่แหละ นะตรงนี้นะ ท่านก็ย้ำนะครับอมฺเห กับตุมเหในสูตรอมฺเห อุตโมกับ ตุมเห มัชฌิโมนะครับ เขาชื่อว่าอนุกรณศัพท์ ศัพท์ปลอม หรือศัพท์เทียมที่ใช้แทนศัพท์จริง แต่มีความหมายตามศัพท์โดยแปลทับศัพท์นะ มีศัพท์เป็นอรรถครับ เพราะฉะนั้น เวลาใช้งานน่ะ เราจะสับสนนะ เดี๋ยวไม่แปลเดี๋ยวแปลเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นพวกนี้ ถ้าเป็น พวกอนุกรณศัพท์เขาจะ มีศัพท์เป็นอรรถครับ ไม่ต้องแปล ตามความหมายปกติเหมือนกับในประโยคทั่วไปนะ ราชาศัพท์ในสูตรว่าราชาสรัญโยราชิโนเส ห้ามแปล ของราชาให้แปลของ ราชาศัพท์ใช่ไหมมีศัพท์เป็นอรรถ ไม่ใช่มีความหมายเป็นอรรถนะ ในบางที่บางแห่งก็ ประกอบใช้นามศัพท์แทนอมหาศัพท์คล้ายๆกับตุมหาศัพท์เลยนะ จึงต้องลงวิภัตติที่เป็นนามโยคะเพื่อสอดคล้องกับ นามศัพท์ที่เป็นประธานเพราะนั้น ประธาน กับกริยาภาค มีเสมอกันคือ บุรุษกับวจนะ บุรุษกับวจนะนะ อย่างเช่นเนี่ยเรียกตัวเองครับชื่อใช้ชื่อตัวเองอ่ะนะ อุปาริตังมหาวีระ ปาเทวันทติสัตถุข้าแต่ พระองค์ผู้องอาจพระบาลีขอ พระอุบาลีขอนมัสการพระบาทของพระศาสดา คำว่าอุบาลีในที่นี้ก็คือข้าพระองค์ผู้มีนามว่าพระอุบาลีเป็นนามศัพท์ที่ใช้แทน อมหาศัพท์ก็คือชื่อของตนแหละ เป็นต้นนะที่เหลือก็เข้าใจง่ายนะ ไม่ยากนะครับ สูตรต่อมาเลยครับ